อ้าวฮาเรียจังหวะลงหานต้องไปต้องปิวเวินปิวเวินปิวเวินสาวพนังเริ่มเป็นเก้าเอินเก้าเอินเส้นไปรวนสองน้องมีอะไรส่งแต่สันเสียงน้องมีอะไรส่งแต่สันเสียงไปสำเนียงลำก่อนต่อเพียงลงโอ ขอพรที่ว่าบันดาลขอพรที่ว่าบันดาลสงสารเมตตาสักคนดนขอให้ดนขอมาดันนำสารส่งแฟนเอาไปละแฟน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 ทั่วแดนแหลมทองของไทยทั่วแดนแหลมทองของไทย ใจของฉันรอคอยเลื่อนลอยสงสารทุกที่จะมีชายใดสงสารขอสะพานด้วยใจมันคงหักป่าสงขอเชิญคุณมาหักป่าสงขอเชิญคุณมามาเด้อไอ้ชายใดหูข่าวมาเด้อไอ้ชายใดหูข่าวสัพพนังสีขาคอยไอ้สู่คนยนมากมุ่นบุญพี่กินดองเพชรสิคล้องหัวใจเลื่อนเสียมันดีมีประธานมาร่วมมาร่วมมากินดองอย่างไงจับฉากหลากนั่นละแม่นถือไอ้นางสีเอานั่นละแม่นผู้นั้นแต้มปัญหาแม่นลอลอมางมนาในบอดมาซ่อนดีในบอดมาซ่อนดีให้เสาเฮือนเพก็ตามสร้างให้ตาเฮือนพังก็ตามไอ้ตามไอ้ตามไอ้ก็ตามไอ้